แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
ก็เฉยเลย เออ รักเฉยเลย
นับไปทำอะไรมันนะ
รักเฉยเลย
นับไปทำอะไรมันนะ
อันนี้โดนจมูก
เดี๋ยวหนูต้องถ่ายงานให้
ถ่ายทันไหมเมื่อกี้
อะไร
แม่กราบขอโทษนะแพรรี่คือแม่รักเหมือนลูกสาวก็เลยหยอกเล่นเหมือนกับลูกสาวคิดว่าการที่แบบว่าไปดึงวิกผมอะไรออกเนี่ยแบบว่าเป็นการหยอกเล่นกับลูกสาวถ้าหากว่าแม่ทำแรงเกินไปแม่ขอโทษจริงๆนะไม่คิดว่าลูกสาวจะเสียใจขนาดนี้ว่าแม่แม่เล่นเอ็นดูลูกสาวอะหยอกเล่นกับลูกสาวการทำคอนเทนต์ของแม่ลีน่าเนี่ยมันอาจจะมองว่ารุนแรงไปแล้วก็ เอฟ ซี หรือว่าแฟนเพจหรือว่าแฟนคลับของแพรรี่อ่ะอาจจะไม่พอใจแม่กราบขออภัยจริงๆค่ะนะอย่าโกรธแม่เลยรักลูกสาวเสมอค่ะ
ไม่แต่เขาบอกบางทีเนี่ย ไม่ให้เกียรติเขาเลยไปว่าเขาบอกไปว่าเมื่อกี้ที่เขาพูดเนี่ย
อืม
อันนี้เราก็เข้าใจเขานะเขาบอกไปว่าแฟนเขาไปว่าอะไรเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่การกระชากหัวเขาเนี่ยมันรุนแรงเกินไป
ค่ะ อืมขอโทษจริงๆค่ะไม่แม่ไม่ได้มีเจตนาเลยรักแพรรี่มากเลยแล้วก็ยินดีทุกครั้งกับแพรรี่ที่ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะแล้วก็ที่หยอกล้อแฟนของแพรรี่อ่ะก็เอ็นดูเด็กก็เลยหยอกล้อเล่นไปหน่อยแม่กราบขออภัยจริงๆค่ะ
พี่ลีน่าถามที่เคยคิดจะไปหาหมอบ้างไหม
ไปตรวจเรื่องประสาทใช่ไหม
ใช่มีคนเคยบอกว่าว่าพี่พี่อารมณ์รุนแรงหรือบางทีฮอร์โมนสวิงเนี่ยเกี่ยวไหม
จริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะ
จะเล่าอะไรให้ฟังพี่ลีน่า เมื่อก่อน รายการแฉแต่เช้าเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้ว โคตรดังเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม การด่าคนการพูดด่าคนการพูดแรงๆการพูดให้คนเสียใจการพูดให้คนรู้สึกว่าด้อยกว่าเราการพูดให้มีความเหลื่อมล้ำกันเกิดขึ้น หยาบแรงเท่ากับคนตรง วันนี้ เรายังอยู่บนโลกใบเดิม วันนี้ เมื่อก่อนไม่นานเป็นเหมือนพี่ลีน่าเลยรู้สึกว่าฉันต้องหยาบฉันต้องแรงฉันต้องด่าคนฉันถึงจะดัง วันหนึ่งตัวเองเจอประสบการณ์ชีวิตคืออะไรรู้ไหม การอ่านคอมเมนต์ มดดำนั่งอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ วันนั้นอ่านไปอ่ะ แล้วก็น้ำตาไหลหมดเลยเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะให้ทีมงานร้อยคนก็ไม่มีใครกล้าด่ามดดำหรอกเพราะเดี๋ยวมันเทกอง แต่ไอ้คอมเมนต์เหล่านั้นทุกคอมเมนต์น่ะ ทุกคอมเมนต์น่ะ มึงเป็นกระเทยแก่มึงเป็นอยู่ในยุคไดโนเสาร์ปรับเสียงมึงก็แหบทำไมมึงไม่คิดจะปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ นั่งอ่านตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า วันหนึ่งคำตอบคืออะไรรู้ไหม เราอาศัยโลกของเด็กยุคใหม่อยู่แล้ว นะ คือโลกของแพรรี่ที่เขาโตมาจากออนไลน์เราอาศัยอยู่แล้วสมัยเราแค่มีโทรศัพท์โนเกียโทรเข้าโทรออกถูกต้องไหม
ค่ะ
สมัยก่อนเราแค่มี message ถูกต้องไหมวันนี้เด็กพวกเขาเขาโตมาจากออนไลน์เขาโตมาจากอินสตาแกรมเขาสั่งกาแฟผ่านแอปอะ
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
สมัยเราต้องขับรถออกไปซื้อกาแฟเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออะไรคะ เรากำลังอาศัยอยู่ในยุคยุคของเขาอยู่ เราจะต้องปรับตัวตามเขาไม่ใช่เขาปรับตัวตามเราแหละ วันหนึ่งปุ๊บ มดดำเจอประโยคประโยคนึงค่ะ เราลองเปลี่ยนสิพี่มดดำเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจโลก สองพี่มดดำลองเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจว่าวันนี้มันไม่มีความสวยกว่าเก่งกว่าหล่อกว่าสวยอันนี้มันไม่มีคำว่าเปรียบเทียบเพราะทุกคนเรากำลังเข้าสู่ยุคเสมอภาคฉันใดฉันนั้นมันข้อดีของเราคือยังไงคะข้อดีของเราคือมันจะไม่มีเด็กไม่มีแก่ไม่มีคนแก่ไม่มีคนเด็ก ทุกคนจะเท่าเทียมหมด แม้กระทั่งเพศ วันหนึ่งทุกอย่างคือความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เออว่ะ ไอสิ่งที่เราเคยสำเร็จกันมาด้วยการด่า ไอการสำเร็จกันมาด้วยความแรงพศนี้ เวลานี้ไม่ใช่แล้ว วันนี้เราต้องการยิ้มใส่กัน บางคนอาจจะบอกตอแหลก็ได้ แต่วันนี้มันคือโลกของที่ทุกคนใช้เวลาแค่ไม่เกินสิบห้าวินาที สมัยก่อนเราออกรายการ Facebook Live อ่ะยุคพวกเราน่าจะเป็นยุค Facebook Live เราต้องพูดยาวๆแต่วันนี้ ทุกคนโลกอยู่แค่สิบห้าวิค่ะ โลกกำลังบอกเราว่าเขาฟังเราแค่สิบห้าวินาที เพราะฉะนั้นวันนี้ เรายังต้องอาศัยยุคเขาอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ลีน่าเป็นคนที่มีความรู้มากนะอย่างเรื่องกฎหมายมดดำยอมรับแต่วันนี้ไม่ใช่ตัวมดดำตัวแม่คนเดียวนะตัวมดดำเองก็กำลังอาศัยอยู่ในยุคของพวกเขา
อืม
ที่เราไม่ชินชากันมาเลย จริงไม่รู้นะอย่าหาว่าพูดแบบตัวเองเคยโดนทัวร์มาเยอะแล้วทุกครั้งหนึ่งอ่ะคนที่สอนเราได้มากที่สุด ไม่มีใครกล้าสอนมดดำเลย แม้กระทั่งพ่อ ไม่มีใครกล้าสอนเลยเพราะฉันโตมาด้วยตัวฉันเองเหมือนกันคุณก็รวยมาด้วยตัวคุณเองฉันโตมาด้วยตัวฉันเอง ฉันเก่งมาด้วยตัวฉันเองแต่วันหนึ่งวันนี้ค่ะ เมื่อก่อนเราต้องเรียนมหาลัยใช่ไหมเราต้องเรียนมัธยมไม่ได้เรียน วันนี้ทุกคนที่ดูเราอยู่ยิ่งมีคนไลค์เยอะดูเยอะยิ่งมีคนยอดวิวเยอะ พวกเขาคือโจทย์ที่จะตัดสินว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม
นะโอเคมันมารู้ว่าวันนี้ในระหว่างที่เราทำอัดรายการกันต่อ เขาก็ไลฟ์อยู่แต่ว่าเขาคิดว่าเอาละมันถือว่าบทเรียน
แต่ว่าวันนี้ถ้าเราทำให้แพรรี่เสียใจขนาดนี้แม่ลีน่ากราบขออภัยจริงๆนะไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยแบบว่ารักเอ็นดูเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง
แพรรี่อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะ ใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาเขาพูดแม่ อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแม่อันนี้แล้วอย่างเงี้ย ว่าเหมือนประมาณหนังไปเล่นหนังที่พจน์ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วโดนกระชากวิกนางบอกอันนั้นน่ะคือมีการเตรียมมาก่อนหนังแต่หมายถึงว่า อันเนี้ยอยู่ดีๆเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะเว้ยเหมือนกับมันจะกอดลากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากำลังไลฟ์อยู่คงไปดึง แล้วหลุดจริงๆก็ รู้เลยว่าแพรรี่แบบ น้ำตาไหลเลยอะไร
วินาทีนั้นเราคือช็อกตกใจ
ช็อกบ้าใครจะไม่ช็อกล่ะ ช็อกแบบว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันจะจบดีๆอ่ะ จบแบบแบบไม่ไม่ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
คือคือตอนนั้นพี่แพรรี่เขาร้องไห้เลย
นางก็เดินไป นางไปร้องไห้ในห้องน้ำ
ใช่
ร้องไห้
เหมือนไปแบบไปฮึบในห้องน้ำ
ไปเฮ้ยคือแบบว่า
อืม
คือมาดามมารู้อีกทีคือลูกน้องมาดามวิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยแม่ พี่แพรรี่เขา เขาร้องไห้เราก็แต่ตอนนั้นคือช็อกอยู่แล้วรู้ว่าแบบ รู้รู้รู้ว่าแบบว่ามันหนักแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเรียก พี่ลีน่าบอกพี่ลีน่าขอคุยด้วยหน่อยสิอะไรเงี้ย มันจะตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นะตอนที่ในระหว่างที่
อืม
แพรรี่ไลฟ์แบบเพราะบ้านแพรรี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับบ้านมาทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่อ่ะ ทุกคนก็เอ๊ะว่าจะบอก มันจะบอกพี่ลีน่าไงเพราะพี่ลีน่าต้องถ่ายต่อไปใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเอางี้มันต้องตัดสินใจบอกเองหรือกัน ว่าเนี่ยต้องขอโทษเขานะอะไรเงี้ย
แต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราไม่ได้มาเคลียร์ใจกันสามคนด้วยกันให้
ไม่เคลียร์จะไปเคลียร์เพราะว่า ตัวเราเองก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะแล้วก็ มาดามมารู้อีกทีคือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็
แพรรี่ไลฟ์
แพรรี่เขาไลฟ์แล้วอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเราเราก็รู้เลยใช่ไหมคะว่า มันเป็นเอ่มสิ่งที่เขาไลฟ์มันก็คือมันก็สมควรที่เขาจะต้องออกมาไลฟ์อะไรแบบนั้น
ก็ใช่อ่ะเขาเขาก็ไม่ผิดอ่ะเขาก็บอกว่าเขาพูดคำหนึ่งที่เราก็สะอึกกันนะว่า วิกของเขาก็เหมือนหัวครูเขาอะไรเงี้ยไปดึงเขาเขาก็รู้สึก ลีน่าจังเขาก็บอกว่าว่ามันก็คือการแสดงแต่เราก็ไม่รู้ว่า โอ้โหมันมันไม่ มันไม่รู้ว่าจะแสดงเพราะมันไลฟ์อยู่อ่ะ
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเรตติ้ง
อืมอืมไม่ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วมั้งคะชีวิตนี้คือแบบ ถ้าจัดฉากอย่างนั้นคงไม่จัดฉากเพราะมันชอบอยู่เฉยๆ
อืม
อืมอืม
มดดำไม่ได้ชอบอยู่แบบโอ้โหแบบก็รู้จักมดดำ
จากสถานการณ์ตอนนั้นก็คือคุณแพรรี่ก็ถ่ายรายการจบไปยังคะที่เขากลับเลย
จบแล้ว
อ๋อก็เหลือแค่
คือประเด็นน่ะคือนางจบแล้วแต่นางอะหวังดีกับเราด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
พี่มดไลฟ์สิเดี๋ยวหนูช่วยแชร์ในเพจให้
อ๋อ
คือความหวังดีของนางเราถึงรู้สึกผิดทั้งคู่นึกออกป่ะถามว่าอันนั้นใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์คือปรากฏว่าเหมือนกับเหมือนรายการใหม่อ่ะมาดามก็พูดกับทุกคนว่าพูดคือเรื่องแล้วพูดว่า
อืม
เฮ้ยถ้าสาม อี พี แล้วมันไม่มีคนดูเรากลับไปทำของเราเหมือนเดิมเราอยู่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
สองทุกคนก็เลยถึงบอกว่ามาดามไม่รู้จะอะไรได้แต่ขอโทษทั้งคู่ว่าทั้งทั้งคู่อ่ะ
อืม
อยากจะช่วยไลฟ์ให้
อืม
ไลฟ์ในเพจของตัวเองอย่างเงี้ย
แต่สุดสุดท้ายแล้วพี่ลีน่าก็มาขอโทษกับทางพี่มดดำว่าเขารู้สึกผิดคืนนั้น
ก็มาดามก็เอาคลิปลงเพจ TikTok นั่นแหละที่เราคุยวันนั้นน่ะแต่วันนี้เมื่อเช้าเห็นเขาบอกเขา
อ่า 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 แต่เมื่อเช้า
แต่พอมา
ไลฟ์
พอมาไลฟ์ก็กลายเป็นเป็นอีก
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
แบบใช
เป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่ไหม
ค่ะ
่
เลยอืมเขาก็บอกทุกอย่างมันไม่ใช่การแสดงมันคือการแสดงแล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้รู้สึกผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พอไม่
แต่แต่ที่เขาพูดกับพี่มดดำเขาพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิด เขาก็บอกว่า คือมดดำว่าตอนที่นางคุยกับมดดำอ่ะนางคงช็อก
อืม อืมอืมอืม
อืม
เอาจริงๆนะนางคงช็อกแล้วนางคงกลับไปบ้านแล้วนางเพราะมันไลฟ์เมื่อไหร่เมื่อเช้า
มันหา
ใช่เมื่อกลางวันเมื่อกลางวันบ่าย
นางก็คงจะสละตะเราคงจะไลฟ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ๆอืม
จริงๆพอเราเป็นคนกลางเราจะต้องไป คุยกับแพรรี่คุยกับลีน่าจังอีกรอบ
เคลียร์ทีหลังไหมเออ
ยังไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะเพราะ
หนึ่งไหม
อืม
ว่า
เราก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
เหมือนเราทำรายการเราจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรจบ
อืมอืม
แต่อันนี้คือแบบ เช้ามายังคุยกับพี่ต้นชนพี่อะไรเกิดขึ้นวะพี่
อืม
พี่เราเราทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยออกมาเช้ามาอู้ทวิตเตอร์พี่พี่ทัวร์ลงหนูก่อนหรือเปล่าอย่างแรกหนูไม่เกี่ยวข้องนะเรื่องเนี้ยปรากฏก็บอกว่า มันกลายเป็นแบบว่า TikTok เต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย